อืม อื้อหือ เด็ดมันเลย อื้อหือ เด็ดมันเลยค่ะ แม่ย่า
Da sind schon ganz schöne
Kartoffeln.
ไหนดูซิมาวิน
Kelle.
เออ ว้าว
Da ist noch eine größere drauf.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไปค่ะวันนี้ไปเยี่ยมชมสวนแม่ย่ากันค่ะ พ่อลูก พ่อลูกเดินจับมือกัน อากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ มันกลัวมาวินเหรอ <laughs>
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลต้นสาธารณะนะคะ เอ้ย เก็บเลย เพราะว่าเอาไปจิ้มพริกเกลือกิน
ดูเอามาเอาไปเอาไปเอา
ถือลูกเก็บ
มาเป็นต้อง
ไป ไปเอาถุงกับป๊าป๊ามาก่อน ดูสิ เก็บ ไม่มีมือถือเลย <laughs> ไม่มีอะไรใส่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปเอาถุงก่อนเนาะ เนี่ย อ้าย นี่ ได้แล้ว ครับ ถึงแล้วค่ะ สวนของโอมา สวนของแม่ย่านะคะ แอปเปิลไปจิ้มพริกเกลือกิน ไม่มีถุงใส่นะ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน แล้วค่อยไปเก็บ ฮัลโหล <laughs> บรรยากาศดีดี ชอบชอบ นี่กำลังเอาถุงไปเก็บ แอปเปิลนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปจิ้มพริกเกลือกิน แล้วก็จะเอา ไปดอง เอาแอปเปิลดองนะ ฝูงเป็ด ฝูงเป็ด เอามาเก็บกันค่ะ เก็บลูก เก็บแอปเปิลกันนะคะ ชุบ ไปกินเปรี้ยว อือหือ อือหือ เก็บ ชอบกินกรอบๆเปรี้ยวๆนะ แล้วเอาไปดองนะ นี่ เอาไปดอง สุดยอดเลยค่ะ แอปเปิลดองน่ะ จะอร่อยมาก หือ อื้อหือ เด็ดมันเลย อื้อหือ เด็ดมันเลยค่ะ
จับครับ
เพื่อนๆ ดอกชบานะคะ สีขาว สวยมากๆเลยค่ะ
Sollte man fragen, jetzt immer mal mal gucken. Dann glaubt er mir das nicht.
ชอบดอกไม้มากๆเลยค่ะ ดอกไม้ ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ดอกไม้ก็จะสวย แต่เดี๋ยวเราไปดู เปียเนิน เปียเนิน รสชาติเขาจะคล้ายๆฝรั่ง ฝรั่งบ้านเราอะเนาะ คล้ายๆนี่แหละค่ะ เนี่ย
อันนี้ยาวมากๆอันนู้นดู
อันไหนยาวมากๆอู้
ดู
อันนั้นยาวมาก
มาตรงนี้ตรงนี้
ๆลูกเขายังเล็กอยู่เลยค่ะ แต่ว่านกชอบกินแบบตอนที่เขาลูกเล็กๆอ่ะ มันจะกรอบอร่อยดี
เก็บได้ไหมครับ
ผิวไม่ค่อยสวยแต่รสชาตินี่หวานกรอบมาก
อามินเก็บได้ไหมครับ
อือหือ เคลนะคะ ผักเคล ผักเคล สวย
Jetzt tue ich mal die aus.
กินแม่ยา ใบแข็งแรงมากใบใหญ่มังโกล
จะได้
เดี๋ยวมาดู มาดูเขาเก็บคาร์เฟิลกัน
Na, was habe ich gesagt? Sind schon ganz schöne Kelle.
Kartoffeln.
ไหนดูซิมาวิน เออว้าว
Da ist noch eine größere dran.
มันฝรั่ง
Siehst du?
ลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้อะไรอะลูก ลูกโอ้โหซุกินี่บวบนะคะบวบ
ซูกินี่ ซูกินี่ มาเป็นเห็นตรงนั้นโอมาไม่เห็น
โอ้โห มาวินตาดีมาก มาวินเห็นบวบ ลูกอย่างใหญ่เลย ว้าว หนักไหมลูก ไหนมีอันเล็กไหมดูซิ
หนัก ครับมีอันเล็กเล็ก
อันเล็กมีไหม มีอีกไหม
ครับ มีอันเล็ก
อืม อืม ครับ
มีอันเล็ก อันนี้ใหญ่เกื
อื
องเกือง
ม
เกืองเกืองแข็งแรงมาก
Nicht, machst du nicht einmal schwupp und dann sind die da.
เบนนี่ ฮัลโหล พากันกลับแล้วนะคะ พากันกลับแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย